ไหลแรกของเรา
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยผมรับเลยนะ
รับรับรับลองรับด่วนเดี๋ยวพักข่าวเดี๋ยว
เปิดโฟนนะ สวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
เอ้ย
เฮ้ย มีคนโทรมาแล้ว
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเบคครับ
ชื่อเบคนะครับโอ้สวัสดีครับเบค
ครับ
เบ๊กสวัสดีนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ พี่นุกพี่วัดครับ
อ่
คร
เอ่อ มั
บ
า
ีประสบการณ์ ขาเติมครั้งแรกมาครับ
อ่า
เนี่ย
แสดงว่าฟังเรา
ฟังเราเติม
นะครับ
ครับผม
หลุมแรกพบ
หลุมแรก
นะครับ
เป็นเป็นอย่างไรครับ
ของผม
ตอนนั้นเมื่อไหร่
ของผมไม่ใช่ ไม่ใช่หลุมแรกพบครับ จะเป็นพันลำมากกว่า
อ๋อ
อ๋อลำแรกพบก็ได้อะลำแรก
ลำแรกพบ
ลำแรกพบครับ
ลำแรกพบ
ลำแรกในชีวิตของเรา
ตอนนั้นอ่า
เอ๊ะมันมันแปลกๆนะบอกลำแรกในชีวิตของของเราเนี่ยแล้วเราเป็นผู้ชายด้วย
<laughs>
เหี้ย ตอนแรกกูไม่คิดนะ
เออ
ตอนเนี้ย
โอเค
ตอนเนี้ยคิดแล้วว่า
โอเค
อ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับประมาณก็ได้ประมาณ
คือ ย้อนย้อนไปจากนี้ประมาณสักหกปีครับเออมีอยู่วันหนึ่ง
โอเค
คือผมคลีนอ่ะทั้งตัวตอนนั้นนะ
ครับ
คลีน
คือเพิ่งอาบเพิ่งอาบ็น้ำมานะครับ
แล้วก ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขา
เออ
อารมณ์ประมาณโทษเพื่อนดีกว่า โทษเพื่อนเหรอเพื่อนเลวครับ
โดน
เพื่อนเลวมาชวนสูบครับ ครั้งแรก
อ่า
เออเราก็ปฏิเสธไป แต่ว่า เราก็ดมดมกลิ่นไงกลิ่นมันก็แปลกๆอะเนาะไม่เหมือนบุหรี่
อุ้ยใช้
เออ
เราก็อยากลองอ่ะ
ใช้คำว่ากินแปลกๆด้วย
เออ ตอนตอนนั้นรู้จักกัญชาเลยรู้หรือว่ามันคือกัญชาหรือว่ารู้อยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ รู้รู้รู้แค่ว่าเราเคยเคยได้ยินคำว่ากัญชามา แต่ไม่รู้ว่าคือมันหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ
อ่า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  คือบุหรี่เนี่ยอะไรเงี้ยพื้นเนี่ยบุหรี่รู้
เออ
กลิ่นนะเคยเคยได้กลิ่นแหละ
ครับ
ตอน
แต่ไอ้กลิ่นเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่กลิ่นบุหรี่ใช่ไหม
ตอนตอนนั้นอายุเรา
มันแหม่งครับมันแหม่ง
แมงแมงเอ้ยตอนนั้นอายุราวๆเท่าไหร่อ่ะ
เออเออเออ เขาบอกย้อนไปหกปีพอ
อยู่
หกปี
ตอนนั้นอยู่ประมาณมสองครับ
ไหว โอ้มสอง
อ๋อมสองตอนนี้หกปีก็มแปดละ
อ่า
อ่า
แปดอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> โอเค
อ่าแล้วไงต่อ
คือ คือผมดูดครั้งแรก ผมก็ไม่รู้ว่ามันรู้สึกไงนะ เพราะว่าแบบพันลำอะเนาะมันไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่แบบว่าพอนั่งไปสักห้านาทีสิบนาที
เออ
เฮ้ย เริ่มหิวอ่ะ
อันนี้มา
เออ
เอ้ยเอ้ยทำไมคอแห้ง
มาสะ
อ่ะ
เอ่อไม่เข้าใจเนอะไม่ไม่เข้าใจ
เออ โอ้ควันมันร้อนไงเออ
ไอ้ละ
เอออ่ะหิวด้วยคอแห้งด้วยมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมหรือหรือหรือแค่เนี้ยแล้ว
ใช่ครับ น้ำลายเหนียวครับ น้ำลายเหนียว
น้ำลายเหนียวอุ้ยครบ แล้วจัดการตัวเองยังไงฮะ
แล้วยังไงแล้วยังไงต่อฮะ
จากการตัวเองด้วย โปเต้ครับ กรอบ กรอบอร่อยครับ กินของหวาน ผมก็กินของหวานไป เอ้าที่กินของหวานไปห้าทีสิบที เอ้า หายเมาสงสัยมันต้องเติมอีกอะครับ ผมก็เลยไปย้ำ
เออไอตอนเดี๋ยวตอนตอนโปเต้เคี้ยวเพลินไหม
เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ
เคี้ยวเพลินไหมเคี้ยวเพลินปะ
เคี้ยวอร่อยครับ แต่กลืนยากมากเลย
เนอะ
กลืนยากมาก
น้ำลายเหนียวไงน้ำลายเหนียวใช่ป่ะ
ใช่ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมารู้สูตรลับว่าต้องกินของหวาน
อืม
เออ นี่นี่นี่เดี๋ยวนะของของหวานเนี่ยมันเป็นแบบสูตรสำเร็จแต่แต่เราเราเราเองก็เคยผ่านการเคี้ยวของกรุบกรอบมาเหมือนกันนะ
อืม เออ
แปลกมากครับตอนตอนเคสนี่แชร์นะแชร์ให้ฟังนะ
เออ
คือ
ครับ
ผมควบคุมขากรรไกรตัวเองไม่ได้อ่ะมันกรุบกรุบกรุบกรับกรุบกรับกรุบ เคี้ยวอยู่ตลอดเวลา
เคยเห็น
กรุบกรับกรุบกรับกรุบไอ้เหี้ยทำไมกูเคี้ยวตลอดเวลาวะกูเคี้ยวตลอดเวลาเออมันเพลินว่ะแปลกใจ
เขาบอกว่าหันมาอีกทีหมดถุงแล้ว
เออ
เคยเคยกินเคยผมเคยกินนี่
จริง
ใช่ครับ
ถั่วเคยไอ้ถั่วถั่วเหลืองเม็ดเล็กๆอ่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ถั่วเหลืองเม็ดเล็กๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะแข็งแข็งใช่ไหม
อ่า
โอ้มันเคี้ยวเป็นหมากฝรั่งเลย
ถั่วถั่วมันคือถั่วเขียวถั่วถั่วซีก
ไอ้ไอ้ถั่วซีกกับเหลืองๆอ่ะ
อ่าถั่วซีกอ่า
โอ้เคี้ยวแบบมันหมากฝรั่งหนุ่ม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 อยู่เงี้ย
โอ้
โอ
แล้วไอ้ถั่วถั่วเขียวซีกที่มันมันเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม
้ เออ
พอเคี้ยวไปแล้วมันจะมันจะมีความเหนียวน้ำลายอ่ะแล้วยิ่งเพลินเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
เออ
เออ
แล้ววันแล้ววันนั้นพอพอเมาครั้งแรกอาการตอนตอนตอนมันไฮขึ้นมาเนี่ยเราเป็นยังไงอ่ะ
เอาเผา ไอตอนแรกเราก็ไม่ถูกใจหรอกครับเพราะเรารู้สึกว่ามันหนักไปเราไม่เคยลองอะนะครั้งแรกมันก็หนักมาก
เออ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  มันจะมี feel feeling แบบ
โอ้ไม่ไม่ชอบอ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่เป็นอย่างนั้นไหมตกกลัวหรืออย่างนั้นไหมหรือว่ายังไง
กลัวกลัว
feeling ผมมันจะเป็นในวันถัดไปมากกว่า <laughs> เมื่อเราต้องการอาการแบบนั้นอีก
<laughs> เอาตอนแรกดูกลัวไงเลยเสือกต้องการอีก
เออ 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 ตอนแรกเพื่อนชวนนะ
เออ
อีกวันอยู่เป้า <laughs> โทรหาไอ้ตัวเดิมอ่ะเอ้ยมึงอยู่เป้า <laughs> ใช้ประโยคนำ
แหมตอนแรกก็ด่าเพื่อนเลว
เออ
มาทีเนี้ยคิดถึงเพื่อนขึ้นมาทันที
ใช่
โอเคครับพี่สนุกเกอร์พี่วัดครับโทรมาคุยสนุกสนุกด้วยครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะ
เออเยอะ
ว่าง
ครับผม
เฮ้ยฝากฝากเป็นแบบติดตามกันนะ
ๆครับ
ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทุกวันพุธเจอกันครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุยขโมงคุย
สวัสดีครับ
อ่า
ขโมงโล่งสมองนะครับ
เย
ใช่ครับผ้
เอ
มอ้าวขอบคุณครับผม
อโอเค
ขอบคุณครับ
เจอกั
ขอบคุณครับ
น
น่าบายก็เมื่อกี้ที่เราจับที่จับได้ก็คือเติมเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่า
เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจนี่เป็น
เคี้ยวไปน้ำลายน้ำลายเหนียว
เป็นหนึ่งในอาการเป็นการเด่นชัด
อืม
นะครับผม
อืม
อ่ะใครมีประสบการณ์ใครมีประสบการณ์หลุมแรกนะครับในชีวิตว่าเป็นยังไงหรือไปจบที่ไหนนะครับผมก็เอามาแชร์กันนะครับ
อ่าฮะ ครับ โทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า แปด ห้า สอง แปด แปด นะครับหนึ่ง
นะครับผม